กลับใส่จานก่อนนะคะ นี่จะพาไปกิน ร้อนๆนะคะ นี่ เสิร์ฟร้อนๆจ้า เสิร์ฟร้อนๆ ไปกินกัน กินแต่เช้าเลยนะ กินกับกาแฟไหม มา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  พี่นัทบอกหอมปลาแดกครับบะซัน จ้า มามาพี่นัท พี่สาผู้ชายเขียว สาวเมืองสิงห์มาเด้อ มาเด้อ มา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  กินข้าวจี่ไส้ปลาร้าสับ กับน้ำพริกนรกนะคะ ไม่รู้อันไหนไส้อันไหนนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ปลาร้าสับแน่เพราะว่าก้อนใหญ่กว่าเพื่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกนรก เออ อยากกินกาแฟด้วยนะเนี่ย กินข้าวจี่กับกาแฟมันจะเข้ากันปะเนาะ เข้ากันปะเนี่ย จะเข้ากันปะเนาะ ดูน้ำ น้ำก่อน แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว มาเด้อ มาเด้อ พี่นัทมาเด้อ อันนี้น่าจะเป็นไส้อะไรนะ อันนี้ไส้น้ำพริกนรกแน่เลยอ่ะ แนวอยากกินไส้ปลาร้าสับ หาไส้ปลาร้าสับก่อน แต่ไม่อยากกินชิ้นใหญ่ แค่แอบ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  อันนี้ไส้ปลาร้าสับกินอันนี้ดีกว่า หอมหุยหุย หอมหุยหุย เบิ่งเอาเด้อ หอมหุยหุย ควันออก ควันออกหุยหุย ควันออกหุยหุยเลยพี่น้อง อุ้ย มาเด้อ มาเด้อ ได้ปลาร้าสับเรามาฉลองกัน เด้อ มาเด้อ วับ วับ สุดยอด นัดบอกแซ่บๆ ข้าวจี่ใส่ปลาแดก <laughs> แม่นๆ จ้ะ เอาบ่พี่นัท เอาไหม เอาไหม ให้ชิมหนึ่งคำ ไปกัดเลย <laughs> แซ่บคัก กินฮ้อนๆ นี่ อื้อหือ ฟินมาก ฟินหลาย ปู่ชาเขียวไปแล้วมั้ง จะใส่เสื้อให้ปู่ชาเขียว พอดีหิวข้าวเลย ไม่กินเลย ไม่แข็งนะ ขอกัดเลยเด้อ บ่กัด บ่บีเด้อ อื้อหือ